องค์มรรคข้อที่ 4 สัมมากัมมันตะ กัมมะหรือกรรม แปลว่าการกระทำการงาน การทำงาน งานที่ทำ กัมมันตะหมายถึงเป็นผู้มีงานทำ ชาวพุทธจะต้องเป็นคนทำงาน มีงานทำทุกคนไม่ใช่ปล่อยตัว ให้เป็นคนว่างงาน หรือเป็นคนเกียจค้าน การงานไม่ทำ กรรมหมายถึงการกระทำ พฤติกรรมในบุคคลแต่ละคน การประพฤติปฏิบัติ ตนให้ถูกต้องของแต่ละคน ตนเป็นอะไร ฐานะอย่างไร มีหลักปฏิบัติอย่างไร เป็นลูก เป็นศิษย์ เป็นข้าราชการและประชาชน เป็นผู้ทรงศีล เป็นปู่ย่าตายาย พ่อแม่ลูกหลาน ลูกจ้าง คนรับใช้ครู ผู้ชราภาพก็ต้องประพฤติปฏิบัติให้เหมาะสมอยู่ในจารีตประเพณีวัฒนธรรม กฎเกณฑ์ รัฐธรรมนูญ ตามฐานะสถานะ ภาพที่ตนเป็นอยู่ดำรงอยู่ เรียกว่าการปฏิบัติชอบ สัมมากัมมันตะ กรรมคือการกระทำ อีกแบบหนึ่งในความเห็น ประพฤติผิดกฎเกณฑ์หลักการที่มีอยู่หรือตั้งไว้ถือว่าเป็นมิจฉากัมมันตะ ประพฤติชั่วหรือทุจริต คนที่รู้ไม่เท่าทันตัวเองจึงหลงใช้ตัวเองประพฤติผิด เป็นการปล้นตัวเอง ฝังตัวเอง คอคนหัวหยักลง หมายถึงเป็นผู้มีสติปัญญา ศึกษาร่ำเรียนจดจำเก่งปัญญาดี แต่เป็นเพียงคอคน ไม่ใช่มนุษย์มีสรสี ฤาษีคุณธรรมศีลธรรมความซื่อตรง คอคนอาจจะไม่มีคุณธรรมไม่ซื่อตรง มีกัมมันตะเป็นมิจฉากัมมันตะ พฤติกรรมผิด แต่ปัญญาดี คอคนกับมนุษย์ต่างกันในกัมมันตะพฤติกรรม ลักษณะของกัมมันตะกอไก่ความหมายเบื้องสูงได้แก่การตั้งเจตนางดเว้นจากการฆ่าสัตว์หนึ่ง เจตนางดเว้นจากการลักทรัพย์หนึ่ง เจตนางดเว้นจากการเสพเมถุนหนึ่ง การประพฤติพรหมจรรย์ตั้งแต่รักษาอุโบสถศีลขึ้นไป ขอไข่ ความหมายเบื้องต่ำได้ประพฤติโดยสุจริต ใช้ความรู้ความสามารถของตนโดยชอบไม่เบียดเบียนชีวิตร่างกายของผู้อื่นไม่เบียดเบียนทรัพย์สินละเมิดกรรมสิทธิ์ผู้อื่นและไม่ประพฤติผิดในทางกามารมณ์ต่อใครๆ การดำรงตนประพฤติปฏิบัติ ตนดีงามสุจริตซื่อตรงรักษาหลักจารีตประเพณีธรรมเนียมการปฏิบัติ เรียกสัมมากัมมันตะ